สวัสดีครับพบกับช่องเอ็นอีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมีอาการหนึ่งนะครับมาเล่าให้ฟังนะนั่นก็คืออาการเบรคแล้วมีเสียงดัง นะครับ เอ่อเบรคแล้วมีเสียงดังนี้เกิดจากอะไรได้บ้างนะครับแต่กรณีนี้เนี่ยของผมเนี่ยเกิดจากไอ้เจ้าตัวสลักคาลิปเปอร์ นะครับตอนแรกก็หาอยู่ตั้งนานเลยนะหาทั้งจานทั้งอะไรมันก็จานมันก็เรียบดีนะครับนะลูกสูบก็ทำงานดีนะครับแต่ก็ยังดังอยู่เวลาเบรกจะมีเสียงดังอีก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 หรือว่าบางทีดังบางทีมันกึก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 เลยนะครับนะ ก็สรุปได้ว่าหาไปหามามาเจอที่สลักคาลิปเปอร์ นะครับเจ้าสลักคาลิปเปอร์นี่คือสลักคาลิปเปอร์นะครับนั่นคือตัวนี้นะฮะทำหน้าที่ balance ตัวผ้าเบรกนะครับนะถ้าตัวนี้เคลื่อนไหวไม่ไม่ไม่สะดวกนะครับนะจริงๆแล้วมันต้องเคลื่อนไหวได้นิดหน่อย นะครับเวลาเวลาผ้าเบรกมันเวลาจานมัน แกว่งไปแกว่งมาอย่างเงี้ยนะครับเวลาขับนะฮะมันก็จะมันก็จะชดเชยให้นะครับโดยตัวนี้นะครับนะถ้าสลักตัวนี้ฝืดนะครับมันก็จะมีอาการนะฮะก็คืออาจจะมีเสียงดังมีอะไรพวกนี้นะครับนะหรือบางคันเนี่ย ผ้าเบรกจะกินไม่เท่ากัน นะครับนั่นก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับนะผมมาทำความสะอาดนะทำความสะอาดมันแค่เคสของผมเนี่ยทำความสะอาดก็โอเคแล้วครับหายดังแล้วนะอันนี้ทำความสะอาดไปพักนึงแล้วนะครับ นะมันก็มันก็กลับมาดังอีกคราวนี้ผมจะมาทำความสะอาดให้ดูแล้วกันนะครับว่าเราทำกันยังไงบ้างนะ อันดับแรกนะครับ นะปัดปัดเอาขี้ฝุ่นออกหน่อย นะครับ แล้วก็ใช้สเปรย์ฉีดนะครับสเปรย์ที่ใช้นะครับเป็นสเปรย์น้ำมันอเนกประสงค์อะไรพวกนี้นะครับนะไม่ต้องตัวนี้ก็ได้นะครับตัวตัวไหนก็ได้นะฮะที่เป็นน้ำมันอเนกประสงค์นะครับแล้วก็ฉีดเข้าไปเลย นี่ครับสลักตัวล่างอาจจะไม่เห็นนะครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับ นะเสร็จแล้วก็ทิ้งให้แห้งสักพักหนึ่ง นะครับหรือเอาแปรงอะไรเช็ดๆก็ได้ครับบางทีมันเป็นคราบขี้ฝุ่นมันเข้าไปจับนะฮะ สลักตัวนี้ตายเลยถ้าตายแล้วก็ส่งผลให้เกิดอาการนี้นะครับ อาจจะมีเสียงหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับนะบางทีก็หาเข้าไปเถอะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะเวลาเบรกทีมีเสียงตึ้งตักตึกตักตึกตักกูหาอยู่ตั้งนานครับนะ เสร็จแล้วนะครับ นี่เลยครับ ใช้จาระบี เนี่ยจาระบีนี่นะครับ นะฮะ ป้ายเข้าไปเลยครับ นะครับ แล้วก็ทา นะระวังอย่าให้โดนผ้าเบรกนะครับ พอโดนผ้าเบรกอาจจะทำให้ผ้าเบรกลื่นได้นะครับอันตรายนะฮะ แล้วก็ยัดยัดใส่ตามรูตามอะไรพวกนี้นะครับ เป็นการยืดอายุการใช้งานมันด้วยนะครับ บางคันนี่สลักคาลิปเปอร์นี่ ถอดไม่ออกเลยฮะ เป็นสนิมติดเต็ม เอาละครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว นะแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ นะเคลือบไว้หน่อย นะ นะครับถ้าใครเป็นอาการนี้ก็อย่าลืมดูสลักคาลิปเปอร์ด้วยนะถ้าอาการเบรกมีเสียงนะครับนะหนึ่งเราจะต้องดูจานก่อนนะครับว่าจานคดไหมนะจานมันปูดปูดปูดเป็นร่องไหมนะครับเวลาเบรกแล้วมันมันทำให้เกิดเสียงได้ นะหลายๆปัจจัยเลยครับหลายหลายคนถามผมเลยนะครับว่าเบรกแล้วมีเสียงแก้ตรงไหนนะครับหลักๆแล้วก็คือสลักคาลิปเปอร์นะครับแล้วก็ตัวจาน นะสองดูสองตัวนี้นะครับแล้วก็ดูตัวผ้าเบรกว่ายังหนาอยู่ไหมเป็นกินเป็นบ้างไหมเป็นร่องไหมนะครับนะนะหลักๆก็ดูแค่นี้แหละครับนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยครับขอบคุณครับ